สวัสดีครับทุกคน หากพูดถึงสายพันธุ์สุนัขแล้ว ถ้านับทั่วโลกคงเป็นพันสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ แต่ก็ว่ามีไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้นที่คนส่วนใหญ่นิยมเลี้ยง สำหรับคนญี่ปุ่นเองก็เป็นประเทศที่ชื่นชอบการเลี้ยงสุนัขเช่นกันครับ แม้ว่าจะมีพื้นที่ในการเลี้ยงน้อยก็ตาม ดังนั้นวันนี้เราจะพาไปพบกับ 10 สุนัขที่คนญี่ปุ่นนั้นนิยมเลี้ยงที่สุดครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. พุดเดิ้ล ทอย พุดเดิ้ล ทอย เป็นสุนัขสายพันธุ์หนึ่งครับที่ครองใจคนญี่ปุ่น ที่มีลักษณะเด่นคือขนที่หยิกยักศก สมัยก่อนถูกใช้เป็นสุนัขล่าตามริมแม่น้ำครับ แต่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมา มันกลับได้รับความนิยมในหมู่ขุนนางฝรั่งเศส ที่นิยมเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่นมากกว่าที่จะเป็นนักล่าเหมือนแต่ก่อนครับ พุดเดิ้ลแบ่งออกย่อยได้4สายพันธุ์ครับ ตามขนาดของร่างกาย ได้แก่ พุดเดิ้ลมาตรฐาน พุดเดิ้ลขนาดกลาง มินิเอเจอร์พุดเดิ้ล แล้วก็พุดเดิ้ล ทอยครับ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสายพันธุ์พุดเดิ้ลให้เล็กลงมาอีก นั่นก็คือพุดเดิ้ลทีคัพครับ ที่เป็นขนาดเล็กที่สุดในตระกูลของพุดเดิ้ล แต่ยังไม่ได้รับการรับรองจากสถาบันสุนัขใดๆนะครับ ส่วนนิสัยของเจ้าพุดเดิ้ลค่อนข้างสงบและก็เชื่อฟัง ไม่ค่อยเห่าใส่คนเท่าไหร่ นอกจากนี้มันยังมีความจำที่ดีเลิศ ถึงขั้นถูกนำไปเป็นนักแสดงในคณะละครสัตว์ครับ ดังนั้นจึงเป็นพันธุ์ที่ขอแนะนำให้กับผู้ที่เริ่มเลี้ยงสุนัขครั้งแรกเลย 2. ชิวาว่า สายพันธุ์ที่ 2 นี้ก็เป็นเจ้าชิวาว่าตาโตนั่นเองครับ ในประเทศญี่ปุ่นเองก็นิยมเลี้ยงชิวาว่ามาตั้งแต่ปี 2000 แล้ว หลังจากที่มันได้มีส่วนร่วมแสดงโฆษณาตัวหนึ่งจนเป็นที่ฮือฮาครับ หลังจากนั้นก็ติดอันดับต้นๆมาเรื่อยๆเลย สำหรับเจ้าหมาน้อยชิวาว่าจะถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ พันธุ์ขนสั้นและก็พันธุ์ขนยาวครับ โดยสังเกตจากความยาวที่หูและก็คอ ชิวาว่าเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นสายพันธุ์สุนัขที่เล็กที่สุดในโลกครับ แต่ตรงกันข้ามกับรูปลักษณ์ที่น่ารัก มันกลับมีบุคลิกที่กล้าหาญ นอกจากนี้ยังมีอีกด้านหนึ่งที่น่ารัก แล้วก็ภักดีต่อผู้เลี้ยงครับ โดยความต่างนี้เองจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชิวาว่านั้นได้รับความนิยมนั่นเอง 3. ชิบะอินุ ชิบะอินุเป็นสุนัขรุ่นเล็กที่สุดในญี่ปุ่นครับ ชิบะอินุมีถิ่นกำเนิดในประเทศญี่ปุ่น กล่าวกันว่ามีประวัติที่ได้รับการเลี้ยงดูในฐานะสุนัขนักล่ามาตั้งแต่สมัยโจมอนครับ สำหรับสีขนแบ่งออกได้3สีก็คือ สีแดง สีดำ และก็สีดำบนขาวครับ นอกจากนี้ยังเป็นสายพันธุ์ที่มีขนสีขาวอีกด้วย แต่ว่ายังไม่ได้รับการยอมรับให้อยู่ในพันธุ์มาตรฐานนะครับ ชิบะอินุมีนิสัยค่อนข้างระแวง และก็ไม่ค่อยเปิดใจให้คนแปลกหน้าเท่าไหร่ครับ แต่ในทางกลับกัน หากมันได้ซื่อสัตย์กับเจ้าของแล้ว มันจะซื่อสัตย์ต่อเจ้านายไปจนวันตายครับ ดังนั้นมันจึงเป็นสุนัขที่เหมาะกับคนที่ต้องการความซื่อสัตย์จากสุนัขด้วยเช่นกัน 4. French Bulldog French Bulldog สุนัขที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศส สีขนของเจ้า French Bulldog ที่เราพบเห็นในทั่วไปก็คือ สีดำ สีขาว สีครีม และก็สีขาวตัดดำครับ French Bulldog นั้นมีนิสัยที่สดใสร่าเริง ตามที่เห็นจากรูปร่างของมันเลยครับ นอกจากนี้ด้วยความที่เป็นสุนัขที่ไม่เห่าเท่าไหร่ จึงเหมาะมากที่จะเลี้ยงตามอพาร์ตเมนต์ที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ครับ 5. ปอมเมอเรเนียน ปอมเมอเรเนียนที่คล้ายกับตุ๊กตาสัตว์ตัวนี้ สีขนของมันมีทั้งสีครีม สีส้ม สีดำเป็นต้นครับ และยังมีสีที่เป็นแบบผสมมากถึง 20 สีเลย แต่ทั้งนี้สีขนที่ทางองค์กรสุนัขรับรองมีเพียงแค่ 13 สีเท่านั้นครับ นิสัยของปอมเมอเรเนียนจะฉลาดเข้ากับคนได้ง่าย ชอบที่จะเดินเล่นรอบๆ แม้ว่าจะตัวเล็กแต่ก็ชอบเล่นอย่างมากครับ แต่ว่าเนื่องจากมันมีนิสัยอีกด้านหนึ่งที่ค่อนข้างดุร้ายนิดหน่อย ดังนั้นจึงไม่ควรปล่อยให้มันอยู่ตัวคนเดียวนะครับ หรือว่ากักขังบริเวณนานๆ เพราะอาจจะทำให้เขานั้นรู้สึกเครียดได้ 6. มินิเอเจอร์ดัชชุน ตามประวัติมีการระบุว่าสุนัขสายพันธุ์มินิเอเจอร์ดัชชุนได้กำเนิดขึ้นในประเทศเยอรมนีครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 พวกมันถูกนำไปใช้งานเพื่อไล่ตัวแบดเจอร์ที่ซ่อนอยู่ และดูเหมือนว่าพวกมันจะทำงานได้ดีซะด้วย สายพันธุ์ย่อยของดัชชุนแบ่งออกเป็น3ประเภทครับ ก็คือขนยาว ขนเรียบ และก็ขนลวด หากคนที่ชอบสุนัขขนยาวๆแล้วก็ขนและก็รูปร่างของสายพันธุ์ดัชชุนทำให้มันมีลักษณะพิเศษทั้งหมด 9 แบบครับ ให้คนเลี้ยงสามารถเลือกได้เลยว่าอยากเลี้ยงแบบไหน เนื่องจากเจ้ามินิเอเจอร์ดัชชุนมีขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ อีกทั้งยังมีความอยากรู้อยากเห็น มีความคล่องแคล่วว่องไวตามนิสัยนักล่า ทำให้มันเป็นสุนัขที่กระตือรือร้นอยู่เสมอครับ เหมาะกับการพาไปเดินเล่นอย่างมากเลย 7. ปาปิยอง ปาปิยองหูตั้ง ต้นกำเนิดของมันนั้นอาจจะไม่ค่อยชัดเจนครับ แต่ว่าเคยมีเจ้าสุนัขตัวเล็กสายพันธุ์ทอยสเปเนียลปรากฏอยู่ในภาพวาดเก่าแก่ของยุโรป ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของปาปิยองครับ ปาปิยองนั้นได้รับความนิยมอย่างมากในสังคมชนชั้นสูงของฝรั่งเศส ในช่วงศตวรรษที่ 16 และมันยังเป็นที่โปรดปรานของควีนมารีอองตัวเนตอีกด้วย สีขนของปาปิยองนั้นก็มีหลายสีครับ ทั้งสีขาวตัดดำ ขาวตัดแดง ขาวตัดสีชาเป็นต้นครับ ขนที่ยาวเรียงสวยของมันทำให้ดูเป็นสุนัขที่สง่าต่อผู้พบเห็นครับ อีกทั้งปาปิยอนเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่เข้ากับคนได้ง่าย และก็เป็นสุนัขที่ฉลาด จึงทำให้มันนั้นเป็นที่รักของผู้เลี้ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้หญิงครับ นอกจากนี้มันยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศ และสิ่งแวดล้อมได้ง่าย จึงสร้างความอุ่นใจให้กับผู้เลี้ยง แม้ว่าผู้เลี้ยงนั้นจะเป็นมือใหม่ก็ตามครับ 8. ยอร์คเชียร์เทอเรีย หรือเรียกสั้นๆว่าโยกี้ครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่คนญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงมากๆครับ ยอร์คเชียร์เทอเรียถูกเรียกว่าอัญมณีที่เคลื่อนไหว เนื่องจากขนที่ยาวพลิ้วสลวยของมัน แต่ในทางกลับกันว่ากันว่ามันมีลักษณะของสุนัขที่ล่าหนูเก่งตัวหนึ่งเลย ในช่วงที่ยังเด็กๆสีขนของมันนั้นจะออกไปทางสีดำครับ และจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองหรือว่าสีน้ำเงิน ในขณะที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยนิสัยที่เขานั้นเป็นสุนัขที่กล้าหาญ ไม่ค่อยเกรงกลัวอะไร ทำให้มันเป็นสุนัขที่มีความมั่นใจ กล้าหาญ กระตือรือร้น กระฉับกระเฉง เชื่อฟังเจ้าของ โดยเฉพาะในช่วงเด็กนั้นมันจะคึกและก็ซนมากๆครับ มันจะชอบวิ่งไล่จับหนู กบ แมลง หรือว่าสัตว์ต่างๆที่ตัวเล็กพอๆกับมัน เป็นสุนัขที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงครับ จนเหมือนกับว่าเป็นสุนัขที่ดื้อ ไม่เชื่อฟังคำสั่ง จะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขานั่นแหละครับ 9. ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ว่ากันว่าบรรพบุรุษของลาบราดอร์เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ช่วยเหลือชาวประมงหาปลาในแคนาดา สำหรับเจ้าลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์จะมีทั้งหมด 3 สีครับ ก็คือสีเหลือง สีดำ แล้วก็สีตับหรือว่าสีช็อกโกแลตนั่นเอง ถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีขนที่สั้น แต่ก็หนาและก็ร่วงง่ายมากครับ ดังนั้นใครที่เลี้ยงสายพันธุ์นี้ต้องขยันพกแปรงแล้วก็แปรงให้เขาเป็นประจำนะครับ สำหรับนิสัยของสายพันธุ์นี้จะมีบุคลิกที่อ่อนโยนและก็เป็นมิตรกับทุกคน ทำให้มันสามารถเป็นเพื่อนกับเด็ก สุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ครับ และยังมีนิสัยที่เชื่อฟังอีกด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงปีแรกมันจะมีนิสัยที่ซุกซนมากครับ เพราะความอยากรู้อยากเห็นของมัน จึงทำให้มันนั้นชอบวิ่งเล่นไปรอบๆ พร้อมกับปล่อยพลังงานออกมา 10. ชิสุ ชิสุนั้นมีขนที่เงางามสะดุดตา ทำให้ชิสุเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยม ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดครับ ว่าเจ้าชิสุนั้นมีต้นกำเนิดจริงๆมาจากที่ไหน แต่บางทฤษฎีก็ว่ากันว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนและก็ทิเบต ดังนั้นมันจึงถูกเรียกว่าชิสุในภาษาจีนซึ่งแปลว่าสิงโตครับ โดยอดีตแล้วสุนัขชิสุเป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในชนชั้นสูงในราชสำนักของจีน สำหรับสีขนของชิสุนั้นที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายก็คือ สีทอง ขาว และสีดำกับขาวครับ ส่วนนิสัยของเจ้าชิสุนั้นมีลักษณะที่ชอบคลุกคลีกับผู้คน และบางครั้งนั้นก็มีนิสัยที่ดื้อรั้นบ้าง ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของการเลี้ยงด้วย ชิสุนั้นเป็นสุนัขที่ชอบเล่นครับ คนญี่ปุ่นจึงเลี้ยงในครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ เนื่องจากญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่มีพื้นที่จำกัด ดังนั้นสุนัขขนาดเล็กและสุนัขขนาดกลางจำนวนมาก จึงเป็นที่นิยมเลี้ยงอย่างกว้างขวางครับ แม้ว่าจะเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็ก แต่ก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน ทำให้พวกมันนั้นได้รับความนิยมการเลี้ยงมากขึ้นทุกวัน แต่สำหรับครอบครัวไหนจะซื้อลูกสุนัขมาเลี้ยง ก็ต้องดูสภาพพื้นที่และก็ลักษณะของมันด้วยนะครับ เพราะไม่ใช่สุนัขทุกตัวจะเลี้ยงในสภาพแวดล้อมเดียวกันได้หมด การดูแลเอาใจใส่เรื่องพื้นฐานเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่ผู้เลี้ยงนั้นต้องตระหนักให้ดีก่อนรับลูกสุนัขมาเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ